ถ้าวันนี้เราเป็นนักเขียน การ์ตูนเรื่องหนึ่งแล้วการ์ตูนเรื่องนี้ประสบความสำเร็จทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาอังกฤษยุโรปนะฮะ แล้วก็ในทวีปเอเชียบางประเทศเนี่ย แต่ไม่มีลิขสิทธิ์อันนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้แต่ไม่มีสิทธิ์ในลิขสิทธิ์เนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็คงจะเซ็ง วันนี้เราจะมาพูดถึงนักเขียนท่านนี้กัน ว่าแก ผ่านมาได้ยังไงนะฮะ นักเขียนคนที่พูดถึงก็คือ อาจารย์มัตสึโมโตะเรอิจิ อาจารย์มัตสึโมโตะเรอิจิเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักเขียนการ์ตูนซึ่งแกชอบเขียนการ์ตูนนะแกก็ไม่สนใจหรอก คือขอให้ได้เขียนแกก็เขียนไปเรื่อย จนในที่สุดแกก็มาโด่งดังในเรื่องการ์ตูนโอโตโกะโออิด้งแล้วก็ ในเรื่อง The Cockpit ซึ่งก็ทำให้แกมีชื่อเสียงและหลังจากนั้นแกก็ได้ รับเชิญจากอาจารย์ ได้รับเชิญจากนักแต่งคนหนึ่ง ชื่อคุณนิชิซากิโยชิโนบุ ให้มาช่วยปรับหนังเรื่องหนึ่งของแก ซึ่งอาจารย์มัตสึโมโตะได้เข้ามาปรับเนี่ยก็คืออาศัยโครงร่างแกนิดเดียวก็คือโครงร่างที่เรียกว่าเป็นการเดินทางคนหนุ่มสาวไปอวกาศ แต่ไม่นอกนั้นไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะไม่ว่าเป็นเรื่องสงครามในอวกาศเรื่องเครื่องจักรการออกแบบเครื่องจักรการออกแบบตัวละครแกโละทิ้งหมดแกสร้างใหม่หมด แล้วมันก็เกิดปัญหาปัญหายังไงปัญหาตรงที่ว่าคุณโยชิโนบุแกบอกว่าแกถือลิขสิทธิ์พล็อตเรื่อง เพราะนั้น อาจารย์มัตสึโมโตะไม่มีสิทธิ์ใช้คำว่าเรือรบอวกาศยามาโตะ ไม่มีสิทธิ์ใช้พล็อตเรื่องอันนี้อีกต่อไป การเดินทางอวกาศซึ่งไปทำสงครามสงครามอะไรเนี่ยไม่มีสิทธิ์นะฮะ แต่คุณนิชิสกิก็ไม่มีสิทธิ์ในดีไซน์ของเรือรบยามาโตะ แล้ว ตัวละครหรืองานศิลปะทั้งหมดจากในเรื่องเรือรบอวกาศยามาโตะ และหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้หนังที่มันออกมาภาคหลังๆเนี่ยมันมาได้ยังไง ก็มีการลอมชอมไปเกิดขึ้น เพื่อให้หนังเรื่องนี้ได้เกิดออกมามีนั้นก็คงเกิดออกมาอีกหลายหลายภาค ซึ่งล่าสุดก็เป็นภาครีเมคไปนะฮะ แต่ปัญหาลิขสิทธิ์อันนี้ก็ยังไม่จบ หรือจบหรือยังก็ไม่รู้เพราะว่าคุณนิชิซากิเนี่ยแกได้เสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการตกลงกันยังไงหรือเปล่าในเรื่องปัญหาลิขสิทธิ์ของเรือรบอวกาศยามาโตะ ส่วนอาจารย์มัตสึโมโตะหลังจาก พลาดลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้ไปเนี่ย แกก็ได้ไปแต่งหนังอีกแต่งมังงะอีกสองเรื่อง ซึ่งก็โด่งดังเหมือนกันแต่ไม่โด่งดังเท่าเรือรบอวกาศยามาโตะนั่นก็คือเรื่อง กัปตันฮาล็อกซึ่งปรากฏซึ่งซึ่งคือเรือที่อยู่สีเขียวที่อยู่ตรงหน้า สองลำ ลำนึงก็คือ ในภาคมังงะซึ่งเป็นรูปหัวกะโหลกอีกลำนึงก็คือ ภาคอนิอนิเมะซึ่งเป็นสวยๆเพราะว่าสมัยก่อนเขาบอกหัวกะโหลกมันน่ากลัวก็เลยให้อาจารย์มัตสึโมโตะปรับเปลี่ยน และอีกเรื่องนึงก็คือ เรื่องกาแล็กซี่กาแล็กซี่อวกาศเก้าเก้าเก้าซึ่งหนังทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยได้เข้ามาฉายในประเทศไทย แล้วก็ฉายไปทั่วยุโรป แต่เชื่อไหมครับว่าทุกวันนี้ ลิขสิทธิ์จบไม่จบไม่รู้ แต่คนทั่วโลกบอกว่าอาจารย์มัตสึโมโตะเนี่ย เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดเรือรบอวกาศยามาโตะ ก็น้องๆก็ลองไปดูนะครับว่า เราสามารถผ่านอุปสรรคเหมือนอาจารย์ท่านได้หรือเปล่า ส่วน คลิปนี้ที่พูดถึงเรื่องประวัตินักเขียนก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้